คือเป็นตาขั้นแน่นอนยิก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 นี่
โอ้โห ไปพากเรือมา 30 กว่าปีมีสนามนี้ครับสนุกครับ เพราะว่ามีพี่ใหญ่เป็นคนต่อย โอ้โห
ปานปานลิโพแต่นอลิโพลิโพ
นี่ เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านรองการลอดตัวไปครับ แต่ท่านที่ปรึกษาสถิตวันนี้ไปไหนมาไหนครับ เผากันอยู่นี่แหละครับ ขออภัยพระมณีศรีสุวรรณสินสมุทรและสุดสาคร เอาละครับ โรยตัวลงมา ขอประชาสัมพันธ์ให้กุ้งหอยปูปลากรุณาพาลูกพาหลานชิดฝั่งให้ดี คุณผักตบชวารากอย่างลึกครับ รวมทั้งเรือดำน้ำไททันไม่จำเป็นอย่าโผล่หัวขึ้นมาเป็นอันขาด และหลังจากเกิดที่หนองคายแล้วณดอนกอกอ้ามาแล้
เอาละท่านผู้ชมมาดูเที่ยวนี้ในเที่ยวที่สิบกับสิบไม่ผายรู้รับเงินรับผิดชอบนั่นคือเทพเรืองฤทธิ์เทพเรืองฤทธิ์มาเจอใครไม่เจอมาเจอเจ้าพ่อแสนเมืองเมืองเจ้าบุญเจ้าอันเมืองเจ้าภาพเจ้ากิจเจ้าอันว่ายังไงคู่ขี้สูสีใส่กันมาตั้งแต่ประเบิดเถิดเถิงออกมาตั้งแต่เส้นชัยว่ายังไงคู่ขี้กันออกมาเทพเรืองฤทธิ์เทพเรืองฤทธิ์กับเจ้าพ่อแสนเมืองไม่มีใครยอมใครต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเปลี่ยนต่างคนต่างหนี้ต่างคนต่างไปขอประกาศให้คู่หอยผมมาในสนามกกอกแห่งนี้ขยับออกไปนิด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 เหลือมาแล้วเหลือมาแล้วเทพเรืองฤทธิ์ก็ไม่ยอมเทพเรืองฤทธิ์ก็ไม่ยอมเจ้าพ่อแสนเมืองก็ไม่ยอมแล้วก็ท่านผู้ชม
ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่นภาคเรือคู่ไหนก็เยอะนี่
จากแล้ว
คู่นี่บ่
แมน
คือพายมาจังสัน
เขาเจ้าไพ่อย่างท่านเขาก็ผากเร็วๆเดี๋ยวจะน้อยก็เร็วน้ำดอก
บ่เอาเอาละครับท่านผู้ชมนี่คือเรือเที่ยวที่สิบครับเทพเรืองฤทธิ์ครับร่องน้ำสีน้ำเงินพบกับเรือเจ้าพ่อแสนเมืองครับร่องน้ำสีแดงครับกันนี้เรือทั้งสองแล้วก็ยังคุยกันอยู่ว่าน้ำเจ้าบาเจ้านาน้ำท่วมหรือไม่ทางนี้บอกว่าท่วมไม่ท่วมไม่เป็นไรตอนนี้อีกประมาณ 100 เมตรจะเข้าสู่เส้นชัยเอาเทพเรืองฤทธิ์ถามว่านั้นเจ้าพ่อแสนเมืองบีบขึ้นมายังทิ้งกันเจ็บกูอยู่ดูดีๆครับตอนนี้ไม่มีใครจบใครตอนนี้ใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วไม่ได้ต้องพูดพับทำเพลงก็ถามกันไปถามกันมาว่าตอนนี้เราจะซื้อหวยเราว่ายังไงเทพเรื่องนี้ก็บอกว่ายังไม่ได้เลยเห็นอาจารย์บอกว่า 48 49 ก็จะไม่รู้เจ้าพ่อแสนเมืองก็บอกผมไม่ซื้อผมไม่เคยซื้อผมไม่เลยเล่นหวยกันเลยผู้ขี้สูสีเปียกกันมาต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพันต่างคนต่างเบียดต่างคนแล้วสุดท้ายก็พรวด
พรวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชั ย
เจ้าลงหน้าทะเบียนน้ำท่วมละไป
มันบ่ได้ถ่วมหน้า มันถ่วมหมดบาน
แต่ว่า
มันสิได้บ่ละปีนี่
ท่วมปลายุค่าก็ได้เมิดปลาเบ็ด
ท่วมปูยุค่าก็ได้ท่วมป้าหญ้าค่าก็ได้มันบ่
ขออนุญาตตัดสินนะครับ เรือเที่ยวที่สิบระหว่างเรือเทพเรืองฤทธิ์ร่องน้ำน้ำเงิน
เชิญค่ะ
กับเรือเจ้าพ่อแสนเมือง ร่องน้ำแดง ผลการแข่งขันเที่ยวที่สิบร่องน้ำแดง เจ้าพ่อแสนเมืองเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะสามแต้มครับ
เฮ
ได้จักคะแนนแล้ว
้
บ้านใดๆอยู่นี่ครับ
ท่าน
สายเอแข่งไปเรียบร้อยครบถ้วนบริบูรณ์บานแล้ว
บ่ท่าน บ่ท่านแพ้จะเทือเด้เฮา
โอ้โห
เจ้าพ่อแสนเมืองเป็นที่หนึ่งในสายเก้าคะแนน
สวดสวดค่ะ
สิงห์สงสัยเยาวชนยโสธรเป็นที่สองในสายหกคะแนน
ตบมือจ้า
เจ้าพ่อแสนเมืองกับสิงห์สงสัยจะเข้าไปชิงถ้วยประเภทกอ นางคำพึ่งได้สามคะแนน เทพเรืองฤทธิ์ได้ศูนย์คะแนนก็จะไปอยู่ดิวิชั่นสองประเภทขอครับ
ค่ะ ขอบคุณนายจรัสโชติแสงนายอุทัยนนทภาผู้จัดการทีมเรือเจ้าพ่อแสนเมือง
เอาผู้ใหญ่บ้านข่อยเขาน้ำแน่ผู้ใหญ่สมัยอ่อนพักดี
อ๋อผู้ใหญ่สมัยอ่อนพักดี เอาผู้ใหญ่บ้านข่อยเขาน้ำแน่
ต่อไปเป็นเที่ยวที่ 11 เที่ยวที่ 11อ่าเที่ยวนี้คงจะไม่มีการพากเรือนะครับ ก็เพราะว่าเรือคำบรสุวรรณาในร่องน้ำเงิน
สิ
พายมาลำเดียว
สิผ้าไข่อยุครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยบ่ทันได้เห็นครับตาบ่ดี
สิภาคบอก พายมาลำเดียวเพราะว่าคู่แข่งนั้น เก็บป่วยที่ที่อำเภอเอ่อที่ตำบลเมืองบัวนะครับ มาไม่ไม่สามารถมาได้ ก็ปรบมือให้กับคำบอลนะครับสามคะแนนแรกของวันนี้
อย่าเฝ้า
สวดสวดนะจ๊ะนี่กำลังมานี่คือเจ้าพ่อแสนเมืองนะคะ
แสนเมือง
มันหลงกับไห้เล่าตัว
เมียสั่งลุยเด้อลูกพี่เด้อไปนอนเว้นได้จ้า
ค่ะ
เมายังเรื่องเมียนี่เมาแล้วแต่งก็แต่งกันสดแต่มันงัดเขาท้องน้อยพุ่นยังเมียซื่อๆเฮ้ยศูนย์นั่นเว้าเรื่องเมียศูนย์ก็ยังนี่
อ๋อ จะกล้าว่าแท้ เอาเป็นจังไดจังว่าแท้
มันเป็นจังซี่พี่น้องผู้ชายฟังผมไว้ให้ดีเด้อ
เอาเว่าให้ฟังกันนะ
ต่อไปนี้ทะเบียนสมรสจดปีต่อปี
เฮ้
ห่วย
น้องเมียให้ถือเป็นสินสมรส
เอา
พ่อตาและแม่ยายถ้าอายุเกิน
ได้เลย
60 ปีขึ้นไปให้อยู่ในดุลพินิจของลูกเขย
อันน้องเมียข่อยบ่เอาเพราะว่าข่อยมีแต่ผู้ชาย
เป็นอย่าง มิได้บักเถิก
บ่ถือว่าสินสำรวจเอาจัดที่ไปใส่
อันหมูนี่เก้าสิบปีเสได็ขึ้นศาลได้นี่
โอ้
เป็นจังไดครับ
ในคดีภาคผู้เยาว์
ไว้
ไป
ไอ้ทิศฉันแล้ว
ค่ะ ค่ะสำหรับเรือเจ้าพ่อแสนเมืองนั้นก็เป็นเรือของสามหมู่บ้านนะคะ มีหมู่แปดหมู่
เอาละครับท่านผู้ชมจะมีทีมงานของสองบอยตอนนี้คำว่าสุวรรณได้แข่งมาครับเงาต้องถามว่าจะแผงเงาหรือมันจะมีเงามันจะตีคำว่าสุวรรณเบียดกินจะคงจะตีหัวต่อหัวกับตัวเรื่องตัวนี้เงาอย่างนี้จะไม่ยเงากับอย่างนี้สุดท้ายก็
สิบแปดและหมู่สิบหกค่ะ เอา โอ้ บ้าน
เรือ
เข้าเส้นชั
เข้าเส้นชัย
ย
อันผู้นั่งอยู่ข้างๆที่ได้กินข้าวแล้วเนี่ยอาจารย์
สวดสวดให้เพื่อนแน่นี่
เอาบ่ได้กินมาม่าดอกบานนี่คำบอลไปกินข้าวก็ต้มไก่บ้านสะบัดที่นี่ ชนะแล้วสามคะแนนห้องถงไว้แล้ว
ผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการ เรือคำบรสุวรรณาลู่น้ำน้ำเงิน เป็นฝ่ายชนะเก็บสามแต้ม
สวดสวดชัดเจนแต่บัดคำบอกคำประกาศแหม
ค่ะเรือคำบอนสุวรรณาก็เป็นเรือของหมู่ที่ 9 และหมู่ที่ 17 นะคะ ซึ่งก็มีผู้ใหญ่แดงโคตุเคน และก็ผู้ใหญ่เพนใจเปิดโปง เป็นผู้จัดการเรือแล้วก็คณะผู้นำหมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้านค่ะ
ประธานบุญมีพนมกุล
ใช่ค่ะ
ไอ้ทวินเหมพนม สบต
สบตนะคะ
จ้า
แล้วก็รองการแก่นสานะคะ
จ้าโอ้ยบ้านล่อง
ครับ ครับ